สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะจะให้ดูค่ะ อู้ ฝุ่นเต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ ดูมืดตื้อๆเลยค่ะ นี่ฝุ่นนะคะ ฝุ่นค่ะ อยู่ที่พนมเปญนะคะ โอ้ฝุ่นทั้งเมฆ มีเมฆด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ของวันนี้นะคะ ถ่ายเสร็จก็จะลงเลยค่ะ นี่นะคะ ลมแรงมากเลยค่ะพี่น้องค่ะจะจะให้ดูนี่ค่ะ ดูต้นไม้ต้นนั้นนะคะในตึกต้นนั้นนะคะ ลมแรงมากเลยค่ะ มืดตื้อๆไปหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะทั้งฝุ่นทั้ง อะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่นะคะ นกแตกตื่นกัน บินกันว่อนเลยค่ะพี่น้องค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ แต่ว่าถ่ายถ่ายไม่ได้ถ่ายนกไม่ได้นะคะเพราะว่า เอ่อ นะคะฝนจะตกค่ะดูเมฆค่ะเมฆ อุ้ยมืดมืดมาแล้วค่ะ นะคะ อุ้ยลม ดูฝั่งนี้มั่งค่ะนี่ค่ะ ในอากาศวันนี้นะคะ เหมือนควันอะไรสักอย่างเลยนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูตรงจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเวลาเดินไปนี่ก็กล้องจะเคลื่อนนิดนึงนะคะ แต่ก็ขอเดี๋ยวจะขอปิดตรงนี้ก่อนแล้วไปถ่ายตรงนั้นให้ดูนะคะตรงจุดนี้ค่ะ มืดตื้อๆเลยค่ะ นกบินเต็มท้องฟ้า ว้าวนกเยอะมากเลยค่ะแต่ถ่ายนกไม่ได้นู่นนู่นนู่นเห็นละ อุ้ย เมฆนะคะพี่น้องค่ะฝนใกล้จะตกแล้วนะคะ ไปมาถ่ายให้ดูค่ะ มืดเต๋อมาเลยค่ะนู้น ฝนใกล้จะตกแล้วนะคะ นกแตกตื่นกัน บินกันว่อนเลยค่ะดูฝั่งทางนู้นนะ มืดเต๋อเลยค่ะ เห็นเนาะค่ะเอ๊ะ ถ่ายตึกแล้วเห็นบ่อยแล้วเนาะ ก็ถ่ายท้องฟ้าถ่ายแบบนี้มั่งค่ะโอ้ยอากาศเริ่มเย็นเลยค่ะพี่น้องค่ะเมฆ ว้าว <laughs> เหมือนตัวจะ ลมพัดเหมือนว่าจะไปกับลมนะคะพี่น้องค่ะ ตรงฝั่งนี้เลย โอ้ยพี่น้องค่ะโอ้ไม่ไหวโอ้ยอยู่ฝั่งนั้นไม่ไหวลมพัดเหมือนจะไปกับลมลมเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็ยังไงก็ <laughs> ฝากเอ่อ ชมคลิปนี้ก่อนนะคะ ดูคลิปนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เมฆนะคะดำๆนะเมฆค่ะ ฝนมาฝนมาแล้ว เดี๋ยวนะไป ไปทางนั้นไม่ได้ค่ะเดี๋ยวฝนตกไว้ถ้า <laughs> ตกลงนี่ก็นู่นนะสิบชั้นนะคะพี่น้องค่ะมันก็ไม่คุ้มกันนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ในอากาศวันนี้นะคะมืดตื้อๆมาเลยค่ะ ไปดูอากาศทางนี้ค่ะ นี่นะคะ มืด มืดตื้อๆเลยค่ะ ฝนใกล้จะตกแล้วฝน อ๋อค่ะอันที่เป็นดำๆนี่เป็นเมฆนะคะนกแตกตื่นบิน นะคะ นี่นะคะ นู่น อันนั้นไม่ใช่นกนะคะดำๆน่ะเป็นพลาสติกปลิวค่ะ <laughs> เสร็จก็มาเลยค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกค่ะ นี่ ฝนตกคือข้างในเลยค่ะ <laughs> ฝนตกฝนตกค่ะไม่เคลียงไม่เคลียง ฝนตก ภาษาเขมรเพิ่นเอิ้นไม่เคลียง ฝนตกค่ะ ยังไงก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะฟ้าร้องอยู่ข้างบนนู้นค่ะ โอ้ นู่นค่ะทั้งขยะทั้ง ทั้งขยะทั้งอะไรก็ปลิวในอากาศว่อนเลยค่ะไม่ใช่นกบินนะคะ <laughs> ถ้าเห็นนะคะ นี่นะคะ ไงก็จบแค่นี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจคุณนายมาดามตลอดค่ะขอบคุณมากมายค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ หยุดค่ะแต่ให้เบิ้งค่ะ ซ้ำนี่ก่อนนะคะเบิ้งค่ะพี่น้องค่ะพุ่นนะ โอ้ยน้ำเข้าโทรศัพท์ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะให้เบิ้งน้ำถ้าน้ำน้ำปาดพูนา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 เนาะนะคะ รถตุกตุกปาดซ้ำนี่ก่อนค่ะปาดเอ้ยข่อยกระเบกายย่างเด้อพี่น้องค่ะเบิ้งแน่ค่ะฝนตกค่ะ เออเนาะค่ะ ถ่วมไปเมิดทางขุนกระแมนค่ะ มาลอยน้ำอยู่นี่มาเบิ้งนี่ใครมาลอยน้ำอยู่นี่ นี่ค่ะมาเอาไปด้วยค่ะใครมาลอยน้ำอยู่ทางนี้คะ นี่ค่ะ ใครเนาะมาลอยน้ำนี่ เอาไปเลยค่ะเอาไปเลย ใครมาลอยน้ำอยู่ทางนี้คะ นี่นะคะ ฝนตก น้ำถ่วมเนาะค่ะ ถ่วมหลายหลายค่ะ เอาเนาะค่ะ นี่ค่ะน้ำท่วมค่ะ คลิปนี้ก็อาจจะพอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมมากๆค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปข้างหน้าต่อไปนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ